ก็กลับมาต่อกันในเกม No Man's Sky นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับที่เรามาเจอหน้านี้กันอีกแล้วในหน้าเว็บของ Reddit นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเปิดมาหน้านี้ เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะได้ยานที่เป็น Living Ship นะครับลำนี้นะครับ ซึ่งพิกัดเนี่ยผมจะไม่ทำการยกตัวอย่างละกันนะครับในเว็บ Reddit เพราะว่าผ่านมาหลายรอบแล้ว ก็สามารถเข้าไปหาในเว็บ Reddit ได้นะครับ ลิงก์อะไรพวกนี้ผมจะไม่ทิ้งไว้นะครับ สามารถเข้าไปหาเองได้เลย โดยที่ผมจะแนะนำอย่างนี้ละกันนะครับว่าตัวแท็กนะครับที่ผมจะทิ้งที่ที่จะแนะนำนะครับก็คือตัว Living Ship นะครับแล้วก็ underscore Euclid ครับเพราะฉะนั้นหมายความว่า Living Ship นะครับอันนี้เนี่ยอยู่ใน Galaxy Euclid นั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่งงๆนะครับว่าเออทำไมต้นคลิปหรือว่าหน้าปกคลิปเนี่ยถึงได้บอกว่าในเนื้อหาใน อี พี นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการอัปเดตหรืออะไรประมาณนี้ครับคือพอดีว่ามันจะมีเรื่องการอัปเดตนะครับเนื้อหาใน อี พี เนี่ยมันจะมีอัปเดตนะครับมีการเพิ่มตัวช่องเก็บของนะครับในยาน Living Ship ที่เราเพิ่งจะหามาได้นะครับเราก็ผมอยากจะเพิ่มเติมอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะสงสัยว่าถ้าเราได้ Living Ship มาหนึ่งลำแล้วนะครับลำแรกมาแล้วเราอยากจะหาลำอื่นๆเนี่ยเราจะสามารถทำได้ไหมถ้าทำได้เราจะทำยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะได้รวบยอดไปเลย โดยที่ตรงนี้เนี่ยผมมาเปิดหน้านี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเข้าเกมไปแล้วเนี่ยเราจะได้ไปแบบยาวๆเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเปิดไปเปิดมานะครับออกเกมแล้วก็เข้าไปใหม่อะไรประมาณนี้ ซึ่งมากลับมาตรงนี้ครับข้อมูลตรงนี้นะครับสำหรับตัว Living Ship นะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมหามาสักพักหนึ่งนะครับอันเนี้ยสังเกตนะครับว่ามันคือเอ่อเรียกว่าข้อมูลเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าข้อมูลของเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยมันยังอยู่ไหมนะครับสำหรับยานที่เป็น Living Ship สีดำแดงนะครับอันนี้ผมเห็นแล้วแบบสวยมากเลยครับคือเห็นแล้วอยากได้เลยอย่างแรกนะครับโอเคมาสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับหรือข้อมูลที่เราต้องรู้ในกรณีที่เราอยากจะได้ Living Ship เน้นย้ำนะครับตั้งแต่ลำที่สองขึ้นไปครับคือคุณจะสามารถหาลำต่อไปได้นะครับคุณจะต้องมีการหาลำแรกให้ได้ก่อนโดยที่ไม่สนด้วยว่าลำแรกเนี่ยจะได้เป็นคลาสนู่นนั่นนี่อะไรหรือว่ารูปแบบยังไงครับไม่เป็นไรขอแค่ทำการหาแล้วก็เล่นภารกิจในลำแรกเนี่ยให้จบซะก่อนครับหลังจากนั้นก็ค่อยไปตามหาลำสอง สาม สี่ต่อไปนั่นเองนะครับสิ่งที่เราต้องรู้หรือข้อมูลที่เราต้องรู้ครับในการหาหรือว่าในการที่เราจะหาตัวยาน Living Ship เนี่ยก็คือนะครับหนึ่งเลยพิกัดครับที่เป็นตัวกริบหรืออักขระครับซึ่งในรูปนี้มันมีอยู่แล้วนะครับก็จะอยู่ทางด้านมุมซ้ายล่างครับปกติเนี่ยเขาก็ถ้าสมมติว่าเกิดเขาไม่ให้ตัวภาพกริบหรืออักขระมาเนี่ยปกติแล้วถ้ามันมีรูปแบบนี้ในการถ่ายมาเนี่ยให้เราสังเกตตัวกริบหรืออักขระที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างของรูปภาพนะครับจะสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับโอเคอย่างต่อไปครับก็คือข้อมูลของระบบดวงดาวหรือดาวเคราะห์ที่จะต้องเจอครับอันนี้จำเป็นนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะขอข้ามตัวระบบ Galaxy ไปละกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปอะว่าเราเข้ามาที่แท็กตัว Living Ship แล้วก็ underscore Euclid นั่นหมายความว่าทุกยานทุกลำนะครับที่อยู่ภายในแท็กห้องนี้เนี่ยก็คืออยู่ภายในระบบ Galaxy Euclid ครับตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้เน้นย้ำนิดนึงเพราะว่ามีคนเข้ามาถามผมเหมือนกันว่าไปตามพิกัดที่ที่ได้มาแล้วทำไมถึงไม่เจอครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า สมมุติว่าถ้าเกิดไปแล้วหาไม่เจอเนี่ยมันมีหลายสาเหตุมากๆเลยแนะนำว่าถ้าอยากจะไล่เรียงจริงๆเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าพิกัดไม่ไม่ถูกนะอาจถ้าพิกัดใส่แบบถูกต้องไม่ผิดนะครับออยากจะให้ย้อนกลับไปดูสักนิดนึงละกันข้อมูลของผมเนี่ยเพราะว่าผมจะบอกเสมอว่าถ้าเราจะหาไอ้ตัวนี้เราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับหรือถ้าเราไม่รู้บางอย่างเนี่ยเราจะสามารถไปหาเองได้ไหมหรือว่าจะดูได้จากไหนอะไรประมาณนี้ครับถ้าสมมติก็เกิดข้อมูลไม่ครบนะครับหรือยกตัวอย่างละกันง่ายๆว่าถ้าเราได้ข้อมูลมามันเป็น Galaxy ไอเซนไทม์อะไรประมาณนี้แต่ว่าเราอยู่ยูคลิดเนี่ยยังไงก็ไม่เจอนะครับแม้ว่าพิกัดที่เราใส่ไปหรืออักขระหรือกริบอะไรต่างๆเนี่ยที่เราใส่ไปเนี่ยมันจะใส่ได้แต่มันจะไปโผล่กันคนละที่นะครับอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงก็คือตรงนี้เนี่ยอ่ะผมเน้นย้ำไปเลยละกัน อันนี้คือยาน Living Ship อยู่ใน ระบบ Galaxy Euclid นะครับ ก็คือระบบ Galaxy แรกเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเรามีพิกัดมีอักขระมีกริบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายล่างในรูปภาพนะครับ ต่อไปครับ ก็ระบบดวงดาวเนี่ยจริงๆ ถ้าสมมติเกิดเขาให้ชื่อดวงดาวมา ระบบดวงดาวจริงๆ มันก็ไม่สำคัญครับ เพราะว่าชื่อดวงดาวเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกแล้วนะครับ ซึ่งในนี้นะครับเขาบอกมาเลยครับว่ายานจะเป็นสีดำแดงอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็คือรายละเอียดของยานนั่นแหละนะครับแล้วก็ดวงดาวเนี่ยอยู่ที่ดวงดาวที่มีชื่อว่าอิปโตนะครับ คอตัวนี้ย่อมาจาก coordination นะครับหรือตัวพิกัดนะครับพิกัดในดวงดาวตรงนี้ถ้าเราว้าไปแล้วนะครับให้หาดวงดาวตัวนี้นะครับเราก็พิกัดจะอยู่ที่บวก สิบเก้าจุดสี่สี่ กับบวก สี่สิบเจ็ดจุดเก้าสาม นะครับอยู่ในกาแล็กซี่ยูคลิดนะครับอันนี้ถือว่าข้อมูลครบถ้วนเลยนะครับแต่สิ่งที่เราต้องลุ้นครับคือข้อมูลเนี่ยมันเป็นข้อมูลเก่าเมื่อสี่ปีที่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันว่า ตัวยานลำเนี้ยที่ผมอยากได้เนี่ยมันยังอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็วิธีทางต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีแล้วกันเพราะว่าวิธีในการหายาน Living Ship ลำที่สองขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างจะยากครับเราก็มีรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับโอเคก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่างๆกันในตัวเกมแล้วกันซึ่งเดี๋ยวเข้าไปในตัวเกมเนี่ยเรื่องแรกที่ผมจะทำการนำเสนอนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอัปเดตพวกโมดูลเทคโนโลยีต่างๆนะครับเราก็พวกการเพิ่มช่องเก็บของต่างๆของยาน Living Ship นะครับพวกไอเทมต่างๆเราจะหามาได้จากไหนตรงนี้ผมไปหาข้อมูลให้แล้วนะครับก็เดี๋ยวยังไงตรงนี้ไปเจอกันในตัวเกมนะครับ เอาละครับมาก็หลังจากที่เราได้ตัว Living Ship มาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใน อี พี ที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการนำเสนอครับวิธีคร่าวๆแล้วกันนะครับในการหาตัวโมดูลในการอัปเดตต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับซึ่งตรงนี้ผมไปหาข้อมูลมาแล้วครับ การอัปเดตโมดูลในการอัปเดตต่างๆนะครับหรือเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเราสามารถหาได้จากไอเทมตัวนี้นะครับเราก็ไอเทมตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะเอาไว้ใช้ในการเพิ่มช่องเก็บของครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีนะครับหรือตัว storage ด้านล่างนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสองตัวนี้นะครับสามารถหานะครับได้จากการส่งยานลูกครับออกไปทำภารกิจ โดยที่ตรงนี้สเปคไปเลยว่าจะได้เฉพาะนะครับยานที่เป็นประเภท Living Frigate เท่านั้นนะครับก็คือยานที่มันเป็นพวกตัวเนี้ยครับก็คือตัวที่มันหางยาวๆอะไรประมาณนี้ที่อยู่ในประเภทตัว Living Frigate นะครับโอเคผมไม่อยากจะใช้ว่ามันคือ Leviathan นะเพราะว่าเราสามารถหาไอ้พวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอย้อนกลับมาดูนิดนึงนะครับยานประเภทพวกนี้นะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันจะขึ้นใช้ว่าตัวออร์แกนิกนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันคือยานประเภท Living Frigate นั่นเองนะครับก็ผมจะมี Leviathan เนี่ยอยู่ตัวหนึ่งที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นตัวอื่นนะครับที่เราเก็บมาเพิ่มนะครับอันเนี้ยผมไปทำการเก็บมาหลังไมค์นะครับแล้วก็ตัว quest ภารกิจนะครับที่ที่ผมสังเกตดูผมลองสุ่มๆส่งไปทุกภารกิจเนี่ยรู้สึกว่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่มันจะได้ตัว quest ภารกิจโอ้อันนี้หาหาไม่เจอส่วนใหญ่แล้วที่จะได้ตัวของไอเทมพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นภารกิจที่ใช้เวลานานมากๆครับประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ชั่วโมงต่อต่อ quest ต่อการสำรวจเลยนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมส่งไปทีไรอยากจะได้พวกไอเทมพวกนี้เสมอนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าไอเทมพวกนี้หาได้จากไหนก็คือส่งยานนะครับออกไปทำการสำรวจหรือทำภารกิจครับโดยที่ยานที่ส่งออกไปเนี่ยจะต้องเป็นประเภทตัว Living Frigate นะครับหรือพวก Leviathan พวกนี้เนี่ยเป็นหลักเท่านั้นนะครับอันอื่นเนี่ยผมลอง test ละไม่ได้นะครับไม่ได้สักอันเลยนะครับก็ตรงนี้ก็เลยไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าจำเป็นจะต้องใช้ตัวเนี้ยอย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าภารกิจเนี่ยยังไม่ชัวร์เท่าที่ผมสังเกตเองนะครับก็คือภารกิจที่จะได้เนี่ยจะเป็นภารกิจที่ใช้เวลายาวนานในการสำรวจนะครับก็จะได้ตัวไอเทมพวกนี้มานะครับโอเคจบนะครับสำหรับเรื่องของไอเทมในการหาสองอย่างนี้ครับก็ไอเทมตัวเนี้ยผมทำการ extract มาประมาณนึงนะใน อี พี ที่แล้วนะครับผมได้ทำการ extract มามันจะได้เป็นตัวระบบในการเอายานจอดนะครับบนผิวน้ำนะครับเราก็ตัวที่เราเอาไว้อาจจะเป็นตัวนี้นะครับตัวที่เราเอาไว้ทำการชาร์จตัว พลังงานในการเอายานขึ้นลงนะครับตัวนี้นะครับซึ่งที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นโมดูลในการอัปเดตนะครับพวกเทคโนโลยีต่างๆแล้วมันจะไม่ใช่ตัวเทคโนโลยีนะครับมันจะเป็นการอัปเดตต่างๆแล้วซึ่งมันก็จะมีคลาสตั้งแต่คลาส C คลาส B คลาส A คลาส S นะครับพวกนี้โอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา เพิ่มเติมนะครับสำหรับโมดูลในการอัปเดตนะครับคือพวกเนี้ยที่ผมที่ผม extract มานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง extract ให้ดูอีกอย่างหนึ่งละกันปุ๊บก็จะได้มาเป็นตัวนี้หนึ่งอันนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีคลาสต่างๆนะครับเดี๋ยวผมเอาเป็นคลาสอ่าขอเป็นสักตัวหนึ่งก่อนละกันนะครับเอาเป็น ระบบในการเอายานขึ้นลงละกันอันนี้เป็นการ recharge โอเค เป็นตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าตัวนี้มันคืออันนี้น่าจะเป็น pulse อ่า pulsing heart ก็คือตัว pulse engine โอเค pulse engine ยังไม่มีงั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มจาก pulse engine เลยกัน ผมจะทำทำการติดตั้งตัว pulse engine นะครับที่เป็น class C โอเคปุ๊บไปประมาณนี้นะครับ ทีนี้ครับข้อดีนะครับของยาน Living Ship พวกนี้เนี่ยคือเทคโนโลยีต่างๆ เราสามารถทำการอัปเกรดคลาสนะครับได้อย่างง่ายๆเลยโดยใช้ตัว nanite เท่านั้นนะครับ สังเกตนะครับว่าผมเอาตัว cursor เนี่ยมาวางไว้บนตัวเทคโนโลยีอัปเกรดตัวที่เป็น class C ตัวนี้นะครับ สังเกตว่าเราสามารถใช้ nanite เนี่ยสองร้อยสิบ nanite ในการ evo นะครับหรือทำการพัฒนานะครับตัว อัปเกรดตัวนี้ได้นะครับ ก็ทำการกดปุ๊บตรงนี้นะครับจาก class C นะครับจะกลายเป็น class B นะครับและแน่นอนครับเมื่อ class B เป็น class A ใช้ สามร้อยสิบ nanite ครับปุ๊บเป็น class A ครับแล้วก็ใช้อีก สี่ร้อยสามสิบ ครับปุ๊บจะเป็น class S เลยนะครับนั่นหมายความว่าตรงนี้เนี่ยข้อดีของมันคือ ต่อให้เรามีแค่ class C เนี่ยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตราบใดที่เรายังมี nanite เนี่ยมันก็สามารถพัฒนานะครับหรือว่าเปลี่ยนเป็น rank class S ได้นั่นเองนะครับโอเค อันนี้จะเป็นการยกตัวอย่างนะครับผมจะยกตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนไอเทมตัวนี้ได้มาเหมือนกันนะครับกับตัวนี้เช่นเดียวกันครับ ก็หาได้จากการส่งยานลูกที่เป็นแบบ Living Frigate นะครับออกไปทำการสำรวจทำภารกิจนะครับ ก็จะได้ตัวนี้มาเหมือนกัน วิธีการใช้ครับ เราไม่จำเป็นต้องไปทำการอัปเดตหรือว่าเพิ่มช่องเก็บของเนี่ยที่ Space Station เลยเราสามารถทำได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ผมจะทำการกด X ค้างเพื่อทำการใช้ไอเทมตัวนี้ครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าจอในการเพิ่มช่องเก็บของนะครับ หรือช่องเทคโนโลยีต่างๆครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเพิ่มไปประมาณนึงละกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ประมาณนี้นะครับ เอาเอาพอประมาณแล้วกันครับ เอาพอประมาณ ให้มันแบบสวยๆหน่อยละกันปึ๊บเอาสักอีกหนึ่งแถวนะครับปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองโอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าผมอยากจะขึ้นอ่าอยากจะไปทำการเพิ่มช่องตัวเทคโนโลยีด้านบนนะครับ ก็แค่กดซ้ายหรือขวาเท่านั้นนะครับ มันก็จะเลื่อนไปด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้ขอทดลองทดสอบสักหนึ่งแถวละกันนะครับ ก็ปึ๊บเอ่อมันไม่มีบอกใช่ไหมเนี่ยว่าเราเหลือไอเทมเท่าไหร่ น่าจะอยู่ด้านบนนะครับ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ ตอนนี้อ่าเดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ลดเหรอ โอเค ทีนี้ขอเช็คนิดนึงครับอ่าเหมือนไม่แน่ใจว่าลดหรือเปล่า เมื่อกี้ผมลืมดูด้วยว่ามันเหลือเท่าไหร่อ่ะประมาณนี้นะครับ คือการเพิ่มช่องเก็บของการอัปเดต อัปเกรดต่างๆเทคโนโลยีหรือการเพิ่มเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับการเพิ่มช่องเก็บของเพิ่มเทคโนโลยีน่าจะจบแค่นี้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ตัวนี้ผมขอข้ามไปเลยกันเพราะว่ามันคล้ายๆกันนะครับ ก็เราทำการวางปุ๊บตรงนี้น่าจะเป็นระบบในการป้องกันนะครับปุ๊บโอเค แล้วเราก็ทำการ evo มันก็ได้นะครับ ก็จะเป็น class S เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ย Class S ก็ไม่ต้อง Evo มันก็จะได้เป็นตัวนี้อยู่แล้วนะครับโอเคประมาณนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้ครับโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการตามหานะครับยา Living Ship นะครับอีกหนึ่งประเภทนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับสิ่งที่เราจะต้องมีนะครับก็คืออย่างแรกนะครับเราเราจะต้องมีตัว Quicksilver ครับเพราะว่าเราจะเป็นต้องเอา Quicksilver เนี่ยไปซื้อตัวไข่นะครับ ใบใหม่อีกหนึ่งใบนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เป็นลำที่สองนะครับเราก็ nanite ครับ nanite ตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ได้น่าจะสักประมาณหมื่น nanite หรือยังไงนี่แหละก็คือเยอะเยอะประมาณหนึ่งนะครับตรงนี้อขอตีไปหนึ่งหมื่นก่อนละกันเดี๋ยว ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันต้องใช้เท่าไหร่นะครับก็ประมาณสักหมื่นหนึ่งหมื่น nanite นะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับคือตัวไข่แล้วก็ตัว nanite นะครับซึ่งไข่เนี่ยผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไข่ตัวนี้นะครับจะไม่ใช่ไข่ตัวเดิมที่มันแตกหรือมันฟักเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือมันแตกหรือมันฟักเรียบร้อยแล้วสังเกตนะครับว่ามันจะชื่อว่า cracking void egg นะครับแต่สิ่งที่เราต้องใช้เนี่ยคือ void egg ตัวนี้นะครับโอเคทีนี้ครับอย่างต่อไปสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีไข่สองฟองอยู่ในตัวนะครับหรืออยู่ในยาน Starship เนี่ยแนะนำว่าเราควรจะเปลี่ยนครับเราควรจะเอาไข่ที่มันแตกหรือฟักเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปไว้ที่อื่นหรือไปเก็บในช่องเก็บของที่เป็นยานแม่หรือแม้กระทั่งในกล่องเก็บของเลยก็ได้นะครับอันนี้ผมขอเก็บไว้ในยานแม่ละกันนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดบั๊กทำให้เราไม่สามารถหายาน Living Ship ลำใหม่ได้นั่นเองครับอ่ะสรุปนะครับก่อนที่เราจะไปทำการตามหาเราต้องมีตัวไข่ตัวนี้นะครับมี nanite นะครับประมาณนี้เราก็จะต้องไม่มีไข่ฟองที่ฟักเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามนี้ครับเมื่อเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปใน Space Station นะครับโดยที่ตรงนี้มีข้อแม้นิดนึงนะครับคือเราเนี่ยเมื่อเราได้พิกัดมาแล้วนะครับพิกัดตัวที่เราอยากจะได้ยานเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเทคนิคของผมเองละกันจริงๆแล้วอ่ะตามข้อมูลนะครับว่าถ้าคุณอยากจะได้ตัว Living Ship ลำที่สองเนี่ย คุณเนี่ยจะต้องวาร์ปไปที่ตรงนั้นก่อนนะครับเราก็ทำการใช้ยาน Starship เนี่ยกระโดดไปให้ห่างจากตรงนั้นเนี่ยประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน ปีแสงนะครับซึ่งถือว่าไกลมากๆไม่งั้นเนี่ยคุณจะไม่สามารถทำการกด Restart หรือว่าทำการ Relocation Mission หรือจุดตำแหน่งของยานใหม่ได้นะครับแต่ตรงเนี้ยสำหรับอย่างผมเนี่ยคือเนื่องจากว่าผมเนี่ยได้เดินทางไปยังระบบ Galaxy อันใหม่แล้วตรงนี้คำแนะนำของผมนะครับคือถ้าสมมุติว่าเกิดใครเรียกมาถึงแบบผมเนี่ยแนะนำว่าให้เราทำการกระโดดไปยัง Galaxy ใหม่เลยนะครับ Galaxy ที่ไม่ใช่ยูคลิดนะครับอ่ะอย่างของผมเนี่ยผมจะทำการกระโดดไปน่าจะเป็นไอเซนไทม์หรือเปล่าน่าจะง่ายสุดนะครับอ่าเป็น Space Station ก็ได้ครับเราก็เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าผมผมมีอ่าเนี่ยครับตรงนี้ของผมเนี่ยจะทำการกระโดดไปที่ ไอเซนไทม์ Galaxy นะครับเพราะว่าตรงเนี้ย เราจะไปทำการ activate ตัว quest ภารกิจตัวไข่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยกลับมาหาตัวไข่ตรงเนี้ย ตัวยาน Starship เนี่ยอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะกระโดดไปที่ระบบ Galaxy ที่ว่านี้นะครับซึ่งจะอยู่ใน ไอเซนไทม์ Galaxy นะครับก็เดี๋ยวตรงนี้ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่อีกฝั่งนึงครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายต่อนะครับว่าจะต้องทำยังไงกันต่อนะครับ เอาละครับมามาที่ไอเซนไทม์ครับอ้าวผมลืมเปลี่ยนยานโอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมขอเปลี่ยนยานนิดนึงแล้วกันอ่าตรงนี้ไม่มีผลนะครับแต่พอดีว่าผมอยากจะเปลี่ยนเป็นยานลำเดิมเพราะว่ายานลำนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่เร็วเท่าไหร่นะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นยานลำนี้นะครับอันนี้ไม่มีผลนะครับไม่มีผลโอเคมาทบทวนกันนี้นะครับตอนนี้เรามีไข่นะครับหนึ่งฟองอยู่ในตัวเราเรียบร้อยแล้วนะครับไข่ที่ยังไม่ได้มีการฟักนะครับเราก็มีนาไนเรียบร้อยครับโอเคเราพร้อมแล้วไปทำภารกิจกันต่อนะครับตรงนี้เงื่อนไขนะครับในการตามหายานที่เราต้องการเนี่ยจะต้องเป็น ลำที่สองเท่านั้นนะครับคือเราจะต้องทำลำแรกให้ให้สำเร็จก่อนเราถึงจะสามารถตามยานลำที่สองหรือยานที่เราต้องการได้นะครับอ่ะไป ก็ทำการออกจากที่นี่ครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับตรงนี้ไม่ต้อง activate อะไรเลยครับเราก็แค่หาที่ว่างๆครับเราก็พุ่งไปเลยซึ่งตรงนี้เนี่ย ปกติแล้วนะครับถ้าเป็นตัวใบที่สองเนี่ยหรือยานลำที่สองของยานตัว Living Ship เนี่ยจะใช้เวลานานมากๆครับประมาณสัก สองถึงสาม นาทีอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องซีเรียสว่าหาไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนื่องจากใช้เวลาเยอะครับผมก็จะทำการตัดไปเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะครับว่า มันจะมีการ activate อะไรยังไงเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าแตกต่างกันยังไงนะครับก็เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อนะครับ เอาละครับมาตัดกลับมาตรงนี้ครับมาถึงเรียบร้อยพอดีเลยนะครับโอเคทำการคุยเลยนะครับ ก็รอบนี้นะครับเขาว่าจะบอกนะครับว่าเอ้ยนี่นายมีอีกฟองอย่างนี้เหรอสำหรับไข่เนี่ยเราก็ทำการเลือกข้อแรกนะครับเพื่อทำการฟักครับปึ๊บ โอเคเราก็จะได้เป็นพิกัดมานะครับแต่ว่าเราจะไม่สนใจนะครับว่าพิกัดตรงนี้เนี่ยหรือว่าเป้าหมายต่อไปเนี่ยมันคือที่ไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการครับเราต้องการเพียงแค่ activate ตัว quest ภารกิจเท่านั้นนะครับแม้ต้องบอกนะครับว่าตรงนี้เนี่ยกว่าจะมาเจอนานมากครับเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับผมวาร์ปมาอยู่กี่นาทีวะ ก็เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับน่าจะอยู่ที่ราวสักโอเคประมาณเกือบเกือบสี่นาทีเลยนะครับประมาณสามนาทีกว่าๆครับทีนี้นะครับสำหรับใครที่อ่าผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะลองทำตรงนี้แล้วมันไม่เจอนะครับก็อาจจะมีคำถามว่าเออลองแล้วทำไมมันไม่เจอนู่นนั่นนี่นะครับอะไรประมาณนี้อ่ามันไม่ event trigger เหตุอีเวนต์เหตุการณ์หรือ quest ภารกิจตรงนี้เนี่ยวิธีการครับก็คือให้เราเนี่ยย้อนกลับไปนะครับที่ Space Station นะครับแล้วก็ลงจากยานรอบนึงตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการ save แบบ manual นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราอาจจะอ่าลองอีกสักรอบนึงครับออกมานะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราอาจจะเรียกว่าออกมาจากตัว Space Station สักรอบหนึ่งครับแม่ผมเนี่ยขี้เกียจสู้เดี๋ยวผมขอ หนีเข้าไปใน <laughs> Space Anomaly นะกันเพราะยังไงสุดท้ายผมขี้เกียจขับไปใน Space Station อยู่แล้วก็เข้ามาหลบใน Space Anomaly ครับอ่ะมาต่อครับสมมติว่าถ้ามันไม่เจอจริงๆเนี่ยเรากลับย้อนกลับไปใน Space Station นะครับลงจากยานหนึ่งรอบครับเพื่อเป็นการ Manual Save นะครับเราก็หลังจากนั้นขึ้นยานครับลองปีนออกมาหาอีกสักหนึ่งรอบครับถ้ามันไม่เจอจริงๆเนี่ยเราอาจจะทำการ reload save ได้นะครับซึ่งการ reload save เนี่ยมันมันจะเป็นการ reset ตัวเกมใหม่ทั้งหมดนะครับเราก็บางทีแล้วเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับว่า ในตัวอัปเดตใหม่ๆนะครับอัปเดตหลังๆมาเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยทำการเจอพวกยานแม่ที่มัน warp มานะครับเป็นยานแม่ยานแม่ของเอ่อของคนอื่นนะครับทีเนี้ยมันเลยอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราอ่ะไม่เจออีเวนต์เหตุการณ์ที่ว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราอาจจะทำการ reload save สักรอบนึงครับ reset ต่างๆ แล้วก็วิ่งออกมาหรือใช้ Pulse Engine ออกมาอีกสักรอบครับตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะเจอนะครับอันเนี้ยผมไม่ได้ทำการ reload save นะครับคือพอดีว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการวิ่งไปนี่แหละแล้วพอดีเจอพวก โจรสลัดเจอ Sentinel วุ่นวายไปหมดเลยครับทั้งที่เราอ่ะใช้ตัว Pulse Engine อยู่นะครับอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยผมพยายามจะใช้ Pulse Engine แล้วเจอโจรสลัดเนี่ยคือพอเจอโจรสลัดปุ๊บมันจะเรียกว่าไม่ให้ใช้ Pulse Engine เลยนะครับก็คือต้องทำการยิงพวกโจรสลัดพวกนี้ก่อนก็เลยอาจจะน่ารำคาญสักนิดนึงโอเคหลังจากที่เราเนี่ย ทำการ trigger event เจอแล้วนะครับ เราจะได้ quest ภารกิจเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือตัว Starbird ครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะไม่ต้องไปทำ quest เกี่ยวกับเรื่องของการตามหาชิ้นส่วนต่างๆนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับ เราสามารถหาตัวไข่ ตัวยานใหม่ได้เลยนะครับ คือสามารถฟักไข่อันใหม่ได้เลยนั่นเองนะครับ โดยที่ตรงนี้นะครับผมจะทำการแนะนำว่านะครับเราบินมาไกลละก็ทำการ spawn ตัว Space Anomaly นี่แหละนะครับแล้วก็เข้ามาใน Space Anomaly ครับไม่ต้องเสียเวลากลับไปที่ Space Station นะครับ Space Anomaly เสร็จแล้วนะครับ เราก็วิ่งมาที่ประตู Teleporter ตรงนี้นะครับ โดยที่เราจะ เรียกว่าตอนนี้เราต้องการจะไปยังพิกัดตามข้อมูลที่เราหามานะครับ ก็คือยานที่เราต้องการเนี่ยมันอยู่พิกัดอะไรยังไงตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ warp ไปตรงจุดนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนต่อไปแล้วกัน ผมเนี่ยจะใช้ประตู Teleporter ครับ เพื่อที่จะ warp นะครับไปยังประตู portal นะครับที่ผมมีอยู่ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมจะใส่เป็นพิกัดอักขระนะครับ ตามที่ได้ข้อมูลมาในช่วงต้นคลิปที่ผมเปิดให้ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดข้ามไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ เราก็จะไปเจอกันที่ดาวเคราะห์เป้าหมาย ดาวเคราะห์เป้าหมายเนี่ยชื่ออิปโตนะครับ ถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่ออิปโต เราก็เดี๋ยวเราค่อยมา ดูวิธีต่อไปนะครับในการตามหายาน ที่เป็น Living Ship ซึ่งจะมีขั้นตอนอีกยุ่งยากพอพอสมควรครับกว่าที่เราจะได้ยาน Starship แบบที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าขั้นตอนตรงนี้เดี๋ยวผมขอข้ามไปแล้วก็ไปเจอกันอีกที่ที่ดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าอิปโตนะครับก็คือเป็นดาวเป้าหมายที่มียาน Starship ยาน Living Ship ที่ผมต้องการเนี่ยแหละก็เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อนะครับ เอาละครับมาเรียบร้อยครับอิปโตถูกต้องนะครับโอเค เราก็อ่ะไหนๆเราก็มานะทีนี้ถ้าสมมติเกิดมีคนอยากจะตามรอยผมมานะครับอ่ะสังเกตดูเลยนะครับทางด้านซ้ายล่างอันนี้ผมน่าจะไม่ได้ขยายให้ดูนะครับลองไปทำการซูมภาพเอาเองนะครับด้านซ้ายล่างพิกัดตามนี้นะครับจริงๆอ่ะสามารถรู้ได้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่ผมทำการโชว์ให้ดูตอนต้นคลิปนะครับโอ้มีคนมาก่อสร้างนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนยานของเรานะครับยานของเราอยู่ตรงนู้นนะครับโอเคก่อนที่เราจะออกเดินทางนะครับเหตุผลนะครับว่าทำไมเราถึงได้ไป เริ่มต้น Activate Quest นะครับที่ตัว Galaxy Eye Time ครับ เพราะเนื่องมาจากว่าถ้าตอนนี้นะครับเรากดเข้าไปในตัว log หรือตัว Quest นะครับ สังเกตนะครับว่ามันจะมี Restart Mission using Nearby Structure นะครับ ตรงนี้นั่นหมายความว่ามันจะสามารถทำการ Restart Mission หรือว่าทำการ Relocation นะครับ ตัว Quest ภารกิจใหม่ได้ครับ ตรงนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องการครับ ทีนี้นะครับบางคนเนี่ยผมเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ของพวกฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อทำไมถึงไม่มีตัว Restart Mission ตัวนี้นะครับ เพราะเนื่องมาจากว่านะครับตรงจุดที่เราอยู่นะตรงนี้นะครับ ตรงจุดที่เราต้องการยาน Living Ship เนี่ยมันยังไม่ไกลพอนะครับกับการที่ Activate ครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าพิกัดเนี่ยมันจะไม่สามารถทำการ restart หรือ relocation ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อตัดปัญหาครับ เรากระโดดไปยังระบบ Galaxy อื่นเลยนะครับ ตรงเนี้ยยังไงเนี่ยมันได้ restart mission ใหม่แน่ๆนะครับ ก็เลยเป็นคำแนะนำสำหรับผมละกันว่าถ้าถ้าอยากจะให้ชัวร์ก็กระโดดไปทำการ activate ที่ระบบ Galaxy ที่อื่นเลยนะครับ แล้วเราค่อยกระโดดกลับมายังพิกัดที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะค่อยใช้กันอีกทีนะครับ โอเค ตอนนี้ข้อมูลนะครับถูกต้องนะครับมาที่ดาวเคราะห์ถูกแล้ว ต่อไปเนี่ยเราจะต้องบินไปที่พิกัดบวก สิบเก้าจุดสี่สี่ กับบวก สี่สิบเจ็ดจุดเก้าสาม ครับ ตอนนี้เราอยู่บวก สิบแปดจุดสี่เจ็ด ลบ เจ็ดสิบเก้า โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าแถวนี้นะครับ มันมีหรือเปล่า เมื่อกี้ผมโอ้ต้องบอกว่า โอ้ <laughs> แถวนี้มีคนมาสร้างเยอะคือคือมันก็ไม่แปลกนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีเรียกว่าข้อมูลที่ถูกปล่อยในเว็บ Reddit เนี่ยเมื่อ สี่ ปีที่แล้วยังไงเนี่ยมันมีคนมาเรียกว่าเอายานพวกนี้เนี่ยเยอะมากๆครับโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าตรงไหนที่มันน่าจะเป็นจุดที่มียานอยู่นะครับอ่าตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมขอทำการหาพิกัดสักครู่แล้วกันผมว่าน่าจะเป็นตรงนู้นแหละแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาชมกันต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบินไปใกล้ๆกับพิกัดยานที่มันอยู่ตามพิกัดที่แจ้งมาตามข้อมูลนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่มันอาจจะเรียกว่ามายากลให้ดูก็แล้วกันนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อเราไปถึงจุดพิกัดที่เป็นเป้าหมายของเราแล้วนะครับ เอาละครับมาขอตัดกลับมาตรงนี้ครับในที่สุดเนี่ยก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็จะมีจริงๆหายากนิดนึงเพราะว่าแถวนี้มันมีฐานของผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเยอะมากๆครับถ้าจะหาจริงๆนะครับคือตอนนี้เลยครับ อี ไอ อี Living Ship Crash Site นะครับก็สังเกตนะครับว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นี่นะอะไรประมาณนี้ครับไม่ต้องตกใจนะครับอ่าเนี่ยคุณมาพิกัดถูกแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอลงจอนะครับเอาไว้อ่าข้างบนก็ได้ข้างบนก็ได้คิดว่าข้างบนน่าน่าจะจอดง่ายกว่านะครับคือด้วยความที่ว่ามันมีคนมาสร้างฐานเยอะเกินนะครับโอเคพิกัดถูกต้องนะครับ สิบเก้าจุดสี่ห้า นะครับ แต่ว่าที่ได้มาคือ สิบเก้าจุดสี่สี่ แล้วก็ สี่สิบเจ็ดจุดเก้าสาม อันนี้เป็น สี่สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับ อ่ะ มา ทีนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เราลงจากยานครับ มา แล้วก็เดี๋ยวผมขอส่องดูนิดนึงนะครับ ผมจะยังไม่ลงไปทำอะไรนะครับไอยานลำที่ว่านี้นะครับ มันคือตรง อ้าว ยานหายซะอย่างนั้น คือไม่ต้องตกใจนะครับ ยานหายเนี่ย เราทำการ reload save มารอบหนึ่งครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อน ผมลืมปิดตัว เอ่อ มัน เอาโอเค อย่าลืมนะครับทำการปิดตัว multiplayer ด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ทำการปิดตัว multiplayer ครับ ถ้าสมมติว่ายานหายไม่ต้องตกใจนะครับ เราก็ทำการ reload save มารอบหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมทำขอ reload save สักรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับมาเรียบร้อยครับยานกลับมาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ายังคงเป็นยานประเภทอื่นๆอยู่นะครับก็ไม่ต้องตกใจครับเราย้อนกลับมาครับที่ quest ภารกิจของเรานะครับเราก็เป็น Starbird นะครับตรงนี้ให้เราทำการกด Restart Mission นะครับปั๊บ ปึ๊บนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีการ relocation นะครับตัวยาน Living Ship ใหม่นะครับโอเคเรียบร้อยครับถ้าสมมติว่าเรามาพิกัดยานถูกนะครับคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงแล้วพิกัดยานตรงเนี้ยเดี๋ยวผมรีบลงไปดีกว่าเผื่อไอ้ตัวนั้นมันขโมยยานเราไปอีกโอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอข้ามเป็นตัว quest ภารกิจก่อนละกันนะครับรอบนี้นะครับที่เรามาถึงยาน Living Ship นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำการเสีย nanite นะครับทั้งหมด หมื่น nanite นะครับก็ confirm ไปเลย เดี๋ยวเราเอายานลำนี้ก่อนเคลมก่อนเคลมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะถูกขโมยอีกโอเคแล้วก็ขอ compare ครับเป็น class S นะครับสีดำแดงถูกต้องนะครับ ปั๊บ compare ไปเลยแล้วก็เคลมครับไม่ไม่ไม่แลกนะครับไม่แลกไม่แลก claim ship โอเคเรียบร้อยครับอันนี้เดี๋ยวผมขอบินหนีก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ผมรู้แล้วว่าทำไม ยานลำนี้อยู่ดีๆมาถึงหายครับเพราะว่ามันมี เอ็น พี ซี อยู่นั่นเอง โอเคเดี๋ยวผมขอเอาไปจอดไว้ โอ้ตัวนี้มันขับยากนิดนึงเพราะว่ามันไม่เหมือนกับยาน Sentinel คือเหตุผลที่ผมใช้ยาน Sentinel เพราะว่ายาน Sentinel เนี่ยมันมีเรื่องของการเรียกว่าชะลอนะครับคือลอยอยู่บนอากาศได้แบบนิ่งๆเลยแล้วก็ตัวเนี้ยคือยานลำอื่นๆเนี่ยมันไม่สามารถลอยได้นะครับรวมไปถึงการถอยหลัง ของยานในดาวเคราะห์ปกติด้วยนะครับอ่ะมาตรงนี้ก่อนนะครับคืออธิบาย quest ภารกิจเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงเห็นยานเนี่ยเป็นแบบอื่นครับคืออย่างนี้เป็นเพราะว่านะครับปกติแล้วเนี่ยพิกัดตรงเนี้ยพิกัดตรงที่เรามาเนี่ยมันคือยานที่เป็นยานประเภท Living Ship ครับแต่ว่าตัวระบบเกมเนี่ยเขามีอัลกอริทึมนะครับสำหรับคนที่ทำ quest Starbird เท่านั้นนะครับถึงจะมองเห็นจุดยานตรงนี้เนี่ยเป็นจุดยานที่เป็น Living Ship นะครับถ้าสมมติว่าเกิดคุณไม่ได้มีการรับ quest มาก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยคุณจะไม่สามารถเห็นยานตรงนี้เป็น Living Ship ได้เลยคุณจะเห็นยานประเภทอื่นๆแทนนะครับแต่ว่านะครับตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดที่มาครับว่าเราก็เลยไปทำการ activate ตัว quest เนี่ยที่อื่นมาก่อนแล้วเราก็ค่อยมาทำการ relocation นะครับหรือ restart mission เนี่ยใกล้ๆกับจุดตรงนี้ที่มันเป็นตัวยาน Living Ship นั่นเองนะครับโอเคตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่านะครับข้อมูลเมื่อสี่ปีที่แล้วก็ยังใช้ได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติเกิดใครไปเจอข้อมูลเก่าๆนะครับสามปีสี่ปีอะไรพวกเนี้ยผมพิสูจน์แล้วนะครับได้ผลแต่ว่าวิธีเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าการอัปเดตใหม่ๆเนี่ยคือสำคัญเลยที่ยากเนี่ยผมคิดว่ามันเริ่มตั้งแต่การ activate ตัว quest ภารกิจเลยนะครับซึ่งอาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับใบที่สองใบที่สามอะไรก็ว่าไปนะครับโอเคตรงนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการตามหา Living Ship แบบที่เราต้องการนะครับโอ้ผมว่าแหมลำนี้สวยจริงๆเนี่ยสีดำแดงคือเห็นว่ามันแปลกดีนะครับสีดำแดงก็เลยก็เลยเอาเอาลำนี้แหละลำนี้แหละโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับยาน Living Ship ผมคิดว่าน่าจะจบละเรื่องเกี่ยวกับการตามหาลำที่สองนะครับการอัปเกรดการเพิ่มช่องเก็บของต่างๆเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะครับโอเคสำหรับใน อี พี นี้ลาไปก่อนลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ